บทสาธยายธรรม เรื่องพาหิระผัสสนานัตตสูตร จากความดำริ สู่การแสวงหา อันเป็นบ่อเกิดแห่งกรรม ความหมายที่ลึกซึ้งแห่งสายโซ่ปัจจยาการในจิตใจ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ธาตุสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในธรรม อันเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึง กระบวนการปรุงแต่งของจิตใจ ที่ละเอียดลึกซึ้งและซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ทรงจำแนกสายโซ่แห่งเหตุปัจจัย ที่ดำเนินไปในจิตใจ จนกระทั่งนำไปสู่ ลาภะ หรือการได้มาซึ่งอารมณ์ที่ปรารถนา อันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกรรมและวิบากต่อไปไม่สิ้นสุด พระสูตรนี้มีชื่อว่า พาหิระผัสสนานัตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า พาหิระ แปลว่า ภายนอก ผัสสะ แปลว่า การกระทบ และ นานัตตะ แปลว่า ความแตกต่างหลากหลาย เมื่อรวมกันแล้ว พาหิระผัสสนานัตตสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยความแตกต่างหลากหลายของผัสสะภายนอก ซึ่งในที่นี้หมายรวมถึงธรรมอื่นๆที่เป็นปัจจัยต่อเนื่องกันไปด้วย หัวใจของพระสูตรนี้ คือ การเปิดเผยถึงสายโซ่แห่งปัจจยาการที่เกิดขึ้นในจิตใจอย่างละเอียดละออ ซึ่งดำเนินต่อไปเป็นทอดๆดังนี้ หนึ่ง เพราะอาศัยความแตกต่างหลากหลายของธาตุ ซึ่งคืออารมณ์ภายนอกจึงเกิดสัญญา สอง เพราะอาศัยสัญญาจึงเกิดสังกัปปะ สาม เพราะอาศัยสังกัปปะจึงเกิดผัสสะ สี่ เพราะอาศัยผัสสะจึงเกิดเวทนาที่เกิดจากผัสสะ ห้า เพราะอาศัยเวทนาที่เกิดจากผัสสะจึงเกิดฉันทะ หก เพราะอาศัยฉันทะ จึงเกิดปริลาหะ เจ็ด เพราะอาศัยปริลาหะ จึงเกิดปริเยสนา แปด เพราะอาศัยปริเยสนา จึงเกิดลาภะ ซึ่งคือการได้มาซึ่งอารมณ์ที่ปรารถนา ซึ่งการจำแนกเช่นนี้ เป็นการชี้ให้เห็นถึงกระบวนการที่ซับซ้อน ตั้งแต่การรับรู้ไปจนถึงการกระทำกรรมได้อย่างครบวงจร เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายถึงสายโซ่แห่งปัจจยาตานในจิตใจนี้ แล้วได้ทรงจำแนกธาตุนานัตตะ หรือความแตกต่างหลากหลายของธาตุว่าคือ รูปธาตุ สัทธธาตุ คันธธาตุ รสธาตุ โผฏฐัพพธาตุ และธรรมธาตุ จากนั้นพระองค์ได้ทรงขยายความถึงลำดับแห่งเหตุปัจจัยว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยรูปธาตุจึงเกิดรูปสัญญาขึ้น เพราะอาศัยรูปสัญญาจึงเกิดรูปสังกัปปะขึ้น เพราะอาศัยรูปสังกัปปะจึงเกิดรูปสัมผัสขึ้น เพราะอาศัยรูปสัมผัสจึงเกิดเวทนาที่เกิดจากรูปสัมผัสขึ้น เพราะอาศัยเวทนาที่เกิดจากรูปสัมผัสจึงเกิดรูปฉันทะขึ้น เพราะอาศัยรูปฉันทะจึงเกิดรูปปริลาหะขึ้น เพราะอาศัยรูปปริลาหะจึงเกิดรูปปริเยสนาขึ้น เพราะอาศัยรูปปริเยสนาจึงเกิดรูปลาภะขึ้น และได้ทรงแสดงในทำนองดีนี้กับสัทธธาตุ คันธธาตุ รสธาตุ โผฏฐัพพธาตุ และธรรมธาตุด้วย พระดำรัสนี้เป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงกระบวนการที่ซับซ้อนและรวดเร็วของจิตใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความธรรมแต่ละข้อในสายปัจจยาการนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า สัญญาคือความจำได้หมายรู้ หมายถึงสัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับวิญญาณทางทวารนั้นๆ เป็นเพียงการจำได้ในอารมณ์ สังกัปปะ คือความดำริ ความตรึก หมายถึงวิตกเจตสิกที่เกิดขึ้นในลำดับต่อมา เป็นการตรึกถึงอารมณ์นั้น ผัสสะ คือการกระทบ หมายถึงผัสสะเจตสิกที่เกิดขึ้น เป็นการกระทบอารมณ์นั้นโดยตรง เวทนา คือความรู้สึกเสวยอารมณ์ หมายถึงเวทนาเจตสิกที่เกิดขึ้น เป็นการเสวยอารมณ์นั้นว่าเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย ฉันทะ คือความพอใจ ความต้องการ หมายถึง ฉันทะเจตสิกที่เกิดขึ้นในชวนะจิตถัดๆไป เป็นการพอใจหรือต้องการในอารมณ์นั้น ปริลาหะ คือความเร่าร้อน ความกระวนกระวาย หมายถึงกิเลสคือโลภะหรือโทสะที่เกิดขึ้นในชวนะจิตผัดถัดไป เป็นการเร่าร้อนกระวนกระวายเพราะอารมณ์นั้น ปริเยสนา คือการแสวงหา หมายถึง กายกรรม หรือวจีกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากความเร่าร้อนนั้น เป็นการลงมือกระทำเพื่อแสวงหาสิ่งที่ต้องการ หรือเพื่อผลักไสสิ่งที่ไม่ต้องการ ลาภะ คือการได้มา หมายถึงการได้มาซึ่งอารมณ์ที่ปรารถนา ซึ่งมาพร้อมกับตัณหา เป็นผลสำเร็จของการแสวงหา และเป็นจุดเริ่มต้นของวิบากกรรมต่อไป ท่านพระจุลติสสเถระได้เสนอแนะลำดับที่น่าสนใจอีกในหนึ่งว่า ในความเป็นจริงแล้ว ผัสสะและเวทนานั้นอาจเกิดขึ้นหลังจากลาภะ คือการได้อารมณ์มาแล้วก็ได้ กล่าวคือ กระบวนการอาจเป็นไปดังนี้ จากสัญญาไปที่สังกัปปะ ไปที่ฉันทะ ไปที่ปริลาหะ ไปที่ปริเยสนา ไปที่ลาภะ ไปที่ผัสสะ ไปที่เวทนา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของกระบวนการทางจิตที่สามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีสติเท่าทันความคิดของตนเอง ขอให้เราจงหมั่นใช้สติพิจารณาให้เห็นถึงสายโซ่แห่งปัจจยาการที่กำลังเกิดขึ้นในจิตใจของเราอยู่เสมอ เมื่อเราสามารถเห็นสัญญาที่เกิดขึ้น สังกัปปะที่ตามมา และฉันทะที่กำลังก่อตัวขึ้น เราก็จะสามารถหยุดกระบวนการนั้นได้ก่อนที่จะลุกลามไปเป็นความเร่าร้อน การแสวงหาและการได้มาซึ่งผลกรรม ซึ่งเป็นการตัดวงจรแห่งทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้